ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีคนดูที่ หน้าตาทุเรศอัปลักษณ์ น่าเกลียด สะทุน ทุกคนด้วยนะครับ อุ๊ยกูด่าอะไรเกินไปเปล่า <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ คือแม่งกูอยากด่ามึงอะไรเงี้ย อุ้ยแอดแม่งเอา GMC ให้ผมอ่ะ มึงไม่เอา GMS กลับมึงไม่ปรับกูกลับ แล้วกูจะทำยังไง โอเค CHEAT นะครับเราจะเล่นของตามแล้วกัน ขอไปออกไปเปลี่ยนตัวก่อน คือแอดมินผมให้แอดมินมันซับของไว้ไง อยากเอาเป็น X2 แล้วกัน เดี๋ยว stop พวกมึงไม่ต้องหวังว่าจะได้ดูรหัสกูนะครับ stop เกิดแล้วแกน โอเคมาละ แล้วก็มากับน้องคนเดิมนะครับ ที่มาช่วยผมอัด ขอบคุณน้องเขาด้วยนะ ไม่มีน้องเขาคลิปนี้ไม่เกิดนะครับ แล้วก็ไม่มีผม คลิปนี้ก็ไม่เกิดเหมือนกันนะ ต่างคนต่างต้องพึ่งพากันนะครับ ก็ไม่มีคนดูคลิปผมก็ไม่เกิดเหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีคนจ้างผมถ้าไม่มีคนดูนะ ขอบคุณทุกคนด้วย ที่ด่าไปก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ ด่าเล่นๆนะ ใครคิดมากก็มาต่อยกูได้นะครับ แค่นั้นแหละ กูได้หมดอะอยู่แล้ว ปึ๊บ ตรงนี้ปะ โอเค ตรงนี้คือ shop โซน shop แล้วก็มีโซนกิจกรรม กิจกรรมนี้คนครบ10คนก็ถึงจะเปิดนะ เปิดกิจกรรมนะ แล้วก็มีเซตต่างๆนะครับ ก็จะมีแบบเดี๋ยวไปเก็บของเหรอ เก็บของทำ chest เลยนี่หว่าทำ chest หนึ่ง ไม่ต้องซื้อที่เก็บของให้ยาก แล้วเราก็จะไปยิงกัน map ไหนดีครับ map หนึ่งหนึ่งไหม map หนึ่งหนึ่ง เอ้ยแต่เทคก็สวยนะ ทุกคนว่าปะ เทคก็สวยมากเลยนะครับ ถ้ายากินไม่ได้ก็ให้คนทิ้งแล้วเก็บมาเหมือนเดิม โอเค โอ้ไม่ตุยหลังกูไม่ตุยหลังกู เอาดิ เอาดิ นี่ไง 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 ไม่เก็บของ โอเค คือชิวชิว เดี๋ยวก็ไปชิว คิวอยู่ครับ มาดิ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 แตก คือ กูถามหน่อยเถอะไอ้ก๊อต มันจะมีใครเล่นกับมึง ถ้ามึงเก่งขนาดนี้นะ จริงไหมทุกคน หนึ่งหนึ่งวัดป้อมึงเหรอทำไมมันเข้าได้เยอะจังวะ อย่าเก็บนะอย่าเก็บ เอามายิง ปัง ออกมาดิเออ นี่เจอตัวตึงเจอตัวตึงของแท้ เจอตัวตึงไอ้ห่ากูเจอตัวตึง ซกตูดมันกระซกตูดมัน ซกตูดมันกระซกตูดมัน เฮ้ยมันลุมกูไอ้เหี้ย จะลุมหาป้ามึงเหรอหนึ่งหนึ่งกูจะไม่ไหวอยู่แล้ว เฮ้ยมันจะตายน่ะถ้าแม็กผมไม่หมดมันตาย จะตายวะจะตายจะตายกูจะตายกูจะตาย จะตายจะตายเหมือนกัน มึงจะยิงกูเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ มึงช่วยกูมั่งดิเฮ้ยตัวหลังอ่ะ เฮ้ย กูจะตาย ปัง โอ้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  เชี่ย มาดิมาดิไม่เคยกลัวครับไม่เคยกลัวโอ้จะตาย คือสรุปกูต้องยอมตายให้พวกมึงเนาะถึงจะยอมกันนะครับ กูไปแล้วกูไปแล้ว เอาดิเอาดิเอาดิผมจะล่อมาทีละคนนะ ไม่งั้นกูแตกแน่ๆนะครับ นี่ผมต้องล่อมาทีละคน ถ้ามันยิงผมทีละคนนะ มาดิมันเป็นสเต็ป ซอมบี้มันก็ตีกูอีก กูแตก และ แต่ก็คนนี้ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวก็คนนี้ท้อ เดี๋ยวคนนี้โดนลุม เดี๋ยวก็คนนี้แตกถึงไม่โดนลุมกูโดนซอมบี้ตี โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ยเออไปละ